ไอ้ตั้มมันร้ายไอ้ตั้มมันร้ายไอ้ตั้มมันร้ายกว่าที่คิดครูปรีชานะรู้ดี ไอ้ตั้มมันร้ายกว่าที่คิดครูปรีชานะรู้ดี เชื่อไหมครับในตอนมีคดีหวย30 ล้านแรกๆเนี่ยตอนนั้นเมื่อปี 60 ยังเพิ่งจะมีการเริ่มมีการแจ้งความ ทนายคนนี้ ไปหาครูที่โรงเรียนเทพมงคลรังสี ปลอมตัวเป็นDSIไปหาครูไปสอบข้อเท็จจริงครูก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขามาเป็นองค์กรกลางเป็นผู้ประสานระหว่างครูปรีชากับลุงจรูญขอดูลายสั่งเลขขอดูโทรศัพท์ครูขอดูหลักฐานถ้าวันนี้มีลายสั่งเลขจริงมีลอตเตอรี่จริงผมเป็นสื่อกลางเป็นDSIมาจากส่วนกลางจากกรุงเทพถ้าวันนี้ครูปรีชานะมีลายสั่งเลขจริง มีรูปลอตเตอรี่จริงเขาจะให้ลุงจรูญเอาเงินมาคืนครูบอกว่าเพื่อความไม่อยากมีเรื่องมีราวแต่ตอนแรกๆความเป็นครูบ้านนอกไงครับไม่รู้ว่าจะต้องมีคดียังไงทนายคนนี้ก็แฝงตัวมาที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีเชื่อไหมครับความร้ายร้ายยังไงมาในห้องเรียนเลยครับตอนที่มาครูไม่รู้ว่าเขาแอบถ่ายวิดีโอไปด้วยครูก็เลื่อนโทรศัพท์ให้ดูใหญ่เลยดูไปดูมาครูเกิดพิรุธเพราะเขามีลูกน้องมา2 คนลูกน้อง2 คนตอนหลังพอขึ้นศาลจึงได้รู้ว่าเป็นทนายความ แล้วเพิ่งจะรู้ว่าทนายที่นี้คือทนายตั้ม ที่ไหนได้มาสืบมาดู มาสอบข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามแล้วไปว่าความให้ลุงจรูญ เพราะมารู้ล้วงข้อมูลครูหมดเลยแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์หมดเลยใน Facebook นี่คือเรียกว่าไอ้ตั้มมันร้ายและเรื่องนี้ได้ร้องเรียนไปที่สภาทนายความตั้งแต่ปี 60 61 แล้วเรื่องก็เงียบไป ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเงียบก็คือเงียบกันก็มาต่อสู้คดี นี่คือร้ายข้อที่1นะ ตอนนี้ครูอยากจะให้ฟื้นเรื่องที่ครูเคยร้องสภาทนายความมาแล้วเรื่องนี้ ว่าทนายคนนี้วันหนึ่งความจริงต้องปรากฏที่ครูบอกเสมอว่าความจริงก็คือว่าความจริงใครทำอย่างไรต้องได้รับกรรมอย่างนั้นวิธีการของเขาเนี่ยเคยใช้ครูปรีชามาหมดแล้วเขาใช้กับ คุณปอคุณแซนเขาบอกเลยว่าเขาไปสอบข้อเท็จจริงให้คนนู้นพีความผิดคนนี้เขาเคยทำกับครูปรีชามาแล้วครับทฤษฎีเก่าๆตอนนี้ครูปรีชารู้แล้วว่าทนายคนนี้เป็นไงก็ไอ้ตั้มมันร้ายไงเรื่องที่สองมันร้ายยังไงรู้ไหมครับ ตอนนั้นครูฟ้องลุงจรูญในคดีแรกคือคดียักยอกทรัพย์รับของโจร ปรากฏว่าตอนฟ้องตรงต่อศาลเนี่ยก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องตอนนั้นยังไม่ได้เรียกวัตถุพยานยังไม่ได้เรียกพยานเอกสารจู่ๆทนายคนนี้เอาเอกสารอันนี้ ซึ่งเป็นเบสสัญญาณโทรศัพท์ของครูเนี่ยมาซักค้านครูปรีชา ในศาลเลยนะซักค้านว่าไงรู้ไหมว่าครูปรีชาไม่ได้ไปตลาดนัด เบสสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีครูปรีชาก็เลยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณได้เอกสารนี้ได้มาไง นึกว่าเอกสารนี้ครูปรีชายังไม่ได้เลยครูปรีชาเป็นเจ้าของโทรศัพท์เป็นเจ้าของเบอร์นี้แต่ครูปรีชาทำเรื่องไปที่ AIS แล้วไปสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพตอนแรกไปสำนักงานที่ศูนย์บิ๊กซีนครปฐมก่อนเขาบอกต้องไปกรุงเทพพอไปกรุงเทพเขาบอกว่าตอนนี้คุณครูปรีชาต้องเอาหมายศาลมาแล้วหมายศาลยังไม่ได้ออกเลยแต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนสิงหาปี61เขาเอาเอกสารชุดนี้ให้ลุงจรูญเซ็นทุกหน้าเลยนะรับรองสำเนาว่าเอกสารชุดนี้ ลุงจรูญรับรองมาเลยทุกหน้าเลยครับ มาซักค้านครูปรีชาว่าไม่ได้ไปตลาดนัด ไม่ได้ไปเอาลอตเตอรี่ ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยศาลก็ยังไม่ได้ออกคำเอาหมายศาลไปเรียกแต่ทำไมอยู่ในมือทนายคนนี้ได้ผมก็เลยไปฟ้องท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อปี61สมัยนั้นคือท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านก็ให้เลขามารับแล้วก็ตอนนั้นผมเอาสื่อทุกแขนงไปเลยแล้วท่านก็สั่งการมาที่สอบสวนกลางให้สอบข้อเท็จจริงและมีหนังสือมาหาครูปรีชาให้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษผมก็ร้องทุกข์กล่าวโทษพนักงานสอบสวน ในขณะนั้น ทั้งชุดเลยและก็ฟ้องทนายตั้มเนี่ย กับลุงจรูญผู้สนับสนุนทำให้อันเนี้ยหลุดมาจากไหน ครูเชื่อว่านะ ต้องหลุดมาจากในสำนวน ครูเชื่อว่าอย่างนั้น เป็นความเชื่อของครูเพราะมันเป็นชุดเดียวกันหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับพอหมายศาลเนี่ยเรียกไป ปรากฏเป็นเอกสารชุดเดียวกันนะครับเป็นเอกสารชุดเดียวกันกับที่ทนายตั้มเอามาซักค้านก่อนที่จะมีหมายไปอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าไอ้ตั้มมันร้ายได้ไหมฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความเป็นธรรมกับครูปรีชาด้วยว่าเอกสารชุดนี้อยู่ในมือทนายตั้มได้ยังไง และไปอยู่ในมือลุงจรูญได้ยังไง และลุงจรูญรับรองได้ยังไงเป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ครูปรีชาแพ้คดีด้วยเรื่องที่3คือเรื่องหลายๆคนบอกว่าอ้าวเมื่อถึงเวลาเนี่ยทำไมครูปรีชาบอกมีกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิดอยู่ในบันทึกเหตุการณ์ในการซื้อขายลอตเตอรี่ ครูปรีชาบอกมีเพราะส่งพนักงานสอบสวนไปแล้วในชั้นพนักงานสอบสวนที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับพอถึงเวลาจะต้องไปตรวจ DNA ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เมื่อเดือนธันวาปี 60ผมบอกพนักงานสอบสวนคนนี้บอกว่าช่วยเอาซองพลาสติกที่ลุงจรูญเอามาส่งไปด้วย และช่วยเอากล้องวงจรปิดไปด้วย ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนบอกครูว่าเก๊ะถูกค้นเก๊ะพนักงานสอบสวนที่โรงพักจังหวัดกาญจนบุรีนะถูกค้นผมไปแจ้งความไว้แล้ว ยังจับคนร้ายไม่ได้ตอนนี้ครูปรีชาก็ทำหนังสือไว้ที่โรงพักสภ.เมืองกาญจนบุรีเพื่อไปติดตามเรื่องนี้ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ซึ่งอัยการสั่งกลับมาสั่งสำนวนกลับมาว่าตั้งแต่ปี 61 นะถึงปี 67 เนี่ยฝากผู้ใหญ่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยตามเรื่องนี้ด้วยว่าทำไมของหายในโรงพักซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด เป็นซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่และครูปรีชาก็พูดกับพนักงานสอบสวนทุกอย่างว่าครูจับแค่ซองพลาสติกแล้วมันก็หายไป แล้วให้ครูปรีชาไปตรวจลายนิ้วมือ จะบ้าหรือจะมีลายนิ้วมือได้ไงในเมื่อเราสับที่ซองพลาสติก ฉะนั้นซองพลาสติกตอนนี้อยู่ไหนผมอยากให้ท่านดูความยุติธรรมให้ผมด้วยว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนตอนนี้ซองพลาสติกก็ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนกล้องวงจรปิดก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่พนักงานสอบสวนที่ฝ่ายสืบเขายืนยันว่าส่งให้พนักงานสอบสวนไปแล้วและเรื่องนี้มีอยู่ในสำนวนด้วย
มี FC ครูปรีชา สอบถามมาว่าชีวิตปัจจุบันของครูปรีชาเป็นยังไงครับช่วยอธิบายบ้าง
สบายสบายครับเปิดร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชา แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมีอาหารพื้นบ้านของจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้มีเห็ดโคนด้วยนะครับ มีน้ำพริกเห็ดโคนน้ำพริกเผาน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกากหมูและมีปลาส้มซึ่งเป็นฝีมือของครูปรีชาอย่างเดียว คนเดียวเลยครับแล้วก็มีลูกน้องช่วยกันทำเราอยู่แบบพอเพียงครับอยู่บนความสุขของตัวเอง และบนความทุกข์ที่ตัวเองมีแต่เราเอาความทุกข์ให้เป็นความสุขเนื่องจากความจริงก็คือความจริงเสมอครับหมวดจรูญเนี่ยเขาฟ้องครู4คดีฟ้องว่าครูเป็นเท็จฟ้องเท็จสารพัดเท็จเนี่ยพยานเชื่อไหมครับฟ้องพยาน10ปากว่าเป็นพยานเท็จเคยเจอคดีไหนในประเทศไทยไหม เคยเจอไหมครับที่ฟ้องพยานทุกคนพยานเป็นผู้บริสุทธิ์ก็เห็นยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นเขาคือชาวบ้านแล้วไปฟ้องเขาเรียกเขาคนละ1 ล้านเรียก10 ล้านไกลเกลี่ยกันแล้วเหลือล้านหนึ่งแล้วครูปรีชายังจ่ายอยู่แต่นี้ครูปรีชาป่วยและรถชนแล้วก็ซี่โครงหักก็ยังไม่หายตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายนะแต่อยากพูดถึงทนายคนนี้ทนายตั้มนี่แหละแล้ววันหลังเนี่ยก็นัดครูปรีชาไปเจรจาไกลเกลี่ยกันที่รีสอร์ทผมมีรูปกับทนายตั้มจับมือกันด้วยให้ครูปรีชาจ่ายเงินค่าเสียหาย เรียกคดีละ1 ล้านอีก
คดีหวย30 ล้านเนี่ยคิดว่า มีค่าใช้จ่ายจ่ายให้กับทนายคนดังเท่าไหร่นะฮะ
ก็ลุงจรูญก็แถลงกับครูเลยแถลงในศาลที่เขาเรียกครูทั้งหมดคดีละ10คดีบางคดีนะพยาน10ปากเขาเรียก10 ล้านในสำนวนนะ ในคำฟ้องนะเขาบอกครูเลยว่าเขาหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
อ้าว30 ล้านหมดเลย
ใช่เขาบอกอย่างนี้แล้วเขาบอกเลยว่าเขาต้องเรียกค่าใช้จ่ายจากครูครูเลยบอกอ้าวจริงๆครูก็คือเจ้าของแต่ไกลเกลี่ยไปไกลเกลี่ยมาครูงงว่าทำไมครูต้องจ่ายแต่ครูก็คิดว่าเพื่อความปกติสุขของโลกมนุษย์พยานเขาจะได้ไม่ต้องติดคุกติดตารางไม่ต้องเสี่ยงคุกติดตารางแล้วพยานเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ทำไมเขาต้องมาเรื่องเดือดร้อนเคยเจอคดีไหนในโลกไหม
ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของหมวดจรูญเป็นไงฮะ
ผมไม่ได้ติดต่อเขาแต่ดูแล้วหน้าตาเขาก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
สรุปว่าครูปรีชาไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเขาต้องจ่าย
ไม่ทราบไม่ทราบ
ค่าทนายเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
ค่าทนายไม่ทราบครับแต่รู้ว่าตอนนี้น่าจะหมดแล้วแหละ
อืม
เพราะขนาดคุณอ้อยนะเราขออนุญาตนะครับ
ครับ
ที่ดูในคลิปคุณอ้อยยังหมดเป็นร้อยล้านเลยแล้วลุงจรูญจะหมดเท่าไหร่ ใช่ไหมครับทำคดีให้ขนาดนั้น 5-6 ปี ครูพูดเรื่องนี้มานานแล้ว
ครับ
พูดเรื่องซองพลาสติกเรื่องกล้องวงจรปิดพูดเรื่องเบสสัญญาณโทรศัพท์แล้วร้องขอความเป็นธรรมมาหลายที่แล้ว
สรุปที่
อยากให้สิ่งที่เราร้องเรียนมาทั้งชีวิต หนึ่งเราคิดว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราเชื่อว่าเพราะหนึ่งหลักฐานเราที่เป็นหลักฐานสำคัญแห่งคดีนั่นคือกล้องวงจรปิดและซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่และครูปรีชาก็ยืนยันว่าจับแค่ซองพลาสติกแล้วก็ไม่มีเวลาขึ้นศาลก็ไม่มีไปพนักงานสอบสวนบอกทำหายครูฟ้อง157พนักงานสอบสวนคนนี้ไปแล้วนะเรื่องอยู่ที่ปปช.และปปช.ก็ส่งกลับมาสอบเพิ่มเติมตอนนี้สำนวนอยู่ที่โรงพักเมืองกาญจนบุรีครับ